สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามที่ชายกล้องเพิ่นสิมาม้างรถ มาม้างเด้อครับพี่น้องครับ บ่ได้มาซ่อม ตอนนี้ชายกล้องก็กำลังไปยืมแบตเตอรี่ ยืมมาจากไสล่ะ จากรถไถ ยืมแบตเตอรี่ในรถไถมาใส่บ่
มาเช็คแต่แล้วก็เมือได้มื้อนี้
โอ้ เท่านี้บ่ได้นี่
แม่น
ห่วย เฮ็ดง่ายแท้ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาถอดปากออกซะก่อน เพื่อสิเช็คอันนี้นะครับ พี่น้องครับ พวกเกียร์ แล้วก็ปั๊ม ปั๊มตัวเดิน ปั๊มไฮดรอลิกนั่นแหละเนาะ มันปั๊มตัวเดินมันอยู่ในกันบ่บ่อย ปั๊มมันนี่ไหมครับ เช็คปั๊มตัวเดินเนาะมื้อนี้เนาะ รถหลายปีครับพี่น้องครับ มันกะพวกน้ำมัน น้ำมันกะรั่ว รถ 5-6 ปีละ แม่น 5-6 ปีบ่ฮะ กล้อง เมื่อ 7-8 ปีได้เนาะ บ่เคยได้เปลี่ยนจักเทื่อ ก็เพิ่งสิมาเปลี่ยน ซ่อมปีนี้นะครับ พวกซีลในเกียร์มัน
มันเลิกกับเปลี่ยนจากลูกว่าปีนี้วะ
แล้วเลยบ่ ดีดี แน่นแน่น ช่วงล่างนี่แน่นหมดเลย เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่มีรถใหม่ ซื้อรถมือสอง มือรถมือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิถอดปากให้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ ถอดไหนก็ถอดบ่ยากเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้มันก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับ เบิ่งไปเรื่อยๆว่าปีนี้นะครับ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ สิเฮ็ดอีหยังแหน่ เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดสิเติมลมมันบ่เด้อ
เติมลมเลย เดี๋ยวว่าเช็คแรงดันลมแล้วก็แล้วได้มื้อนี้
เติมลมครับพี่น้อง เติมหม่องใดบ่ โอ้ แต่ลม ชายกล้องนี่ครับ แม่นบ่มีแต่ลมเพิ่นกะบ่อยากขับเลยนะครับ ก็แสดงว่ามันก็สำคัญเติบ เอาแบตเตอรี่ใส่เรียบร้อย ติดอยู่บ่หัวหน้า โอ้ย มันบ่ได้มีไฟอยู่นี่ มันบ่ได้ต่อแบตเตอรี่นี่แหม
โอ้ย ดูกันแน่นเนาะ
ก็สายอันนี้ สายแต่นั่นน่ะ
ตัวไหน
ก็ตัวมีฟิวส์นี่เด้
นี่
อันนี้เป็นช่างม่อนมันบอกมา คันแม่นรถเฮาสตาร์ทบ่ติดเนาะ รถมันแบตมันอ่อนแม่นบ่ ใช่ก่อน เออ
ดังแล้ว
นั่นน่ะ แกะหม่องสายเทอร์โบมันเห็นมันนั่นน่ะ
นี่
เออ นี่ นี่
ตัวนี้
เออ หม่องสายฮัดมันน่ะ
นี่
สายฮัดเทอร์โบนี่
นี่
เออ นั่นแหละ แกะตัวนั้นออกมา
เห็นไหม
เฮาบ่ต้องพ่วงแบตว่าซั่น เดี๋ยวลองเฮ็ดให้เบิ่ง ช่างม่อนบอกมา ในกรณีที่แบตอ่อน เฮา มันบ่มีอันนี้ผู้ใดมาพ่วงให้เฮาเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เพิ่นว่า เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เบิ่งแล้วก็ติดตามช่องชายน้อยรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวมีแนวใหม่ๆ มาให้เบิ่งนะครับ เทคนิคใหม่ๆ บางเทื่อนี่ก็ของดีๆ เนี่ยผมก็เฮ็ดจนมันใช้บ่ได้ก็มีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง เวลาแบตมันอ่อนเนี่ย เฮาก็ถอดตัวท่อเทอร์โบนี่ออกก่อนนะครับ ถอดออก ถอดออกแล้วก็บัดเวลาเฮาสตาร์ทนี่ให้เฮาเอามือบิด บิดเข้าไป อันนี้ช่างม่อนมันบอกมานะครับ บิดเข้าไป บัดเวลามันดูดมือเฮาแล้วเฮาก็ปล่อย ใช้กล้องมันก็ขัน ออกแล้วบ่ ยืนคือบ่ยืนข้างใต้นี่ สตาร์ท นั่นครับพี่น้องครับ เออ เออ เท่านั้นล่ะ โอ้ย เสียงเตือนยังวะ เสียงเตือน ได้บีบจังหน่อยก็เอาครับพี่น้องครับ ใช้กล้องก็ได้ ใช้กล้องนะครับ ที่เอารถไปถอดปลั๊กไว้ข้างนอก กบบ่ กบ อาจารย์ล่ะ ยางเนี่ย
ไปลองลั่นมึงเนาะ
ฮะ
ไปลองลั่นมึงเนาะ
ลั่นเนี่ย
ลั่นหัวรถ
ก็ไล่หนูออกก่อนก็ได้ น้ำมันพอบ่ล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไล่หนูนะครับพี่น้องครับ ฮะ
ไปงาน
เขา เขาแต่ปีกายครับพี่น้องครับ ชายน้อยรถเกี่ยวก็เหลือเวลานะครับ อีกประมาณบ่ฮอดเดือนนะครับพี่น้องครับ ก็สิเริ่มเกี่ยว ก็ต้องเช็ครถเอาไว้ซะก่อน กับพี่น้องนะครับ บางคนก็คอมเมนต์นะครับ สอบถามเข้ามาอยู่ว่า เป็นหยังเฮาบ่เช็คแต่ตอนเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ คือเป็นหยังจึงต้องมาเช็คเดือนนี้นะครับ กะเหตุผลนะครับ ก็คือบ่มีเงินนะครับ เงินบ่มี ละเดือนนี้คือสิมีเงิน มันก็บ่มีคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าถึงมันบ่มีมันก็ต้องได้บืนหาล่ะครับพี่น้องครับ มันใกล้ฮอดมื้อมันล่ะ ก็เป็นเหตุผลนะครับ ที่เป็นหยังคือบ่เช็คไว้แต่ก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ คือบ่ผู้อื่นก็สิคล้ายๆ กันนี่แหละครับพี่น้องครับ ก็บ่ลื่นกันดอก บัดนี้ใส่กล้องก็สิถอดปากมันบัดนี้ น้ำมันไม่ใส่ปะ ครับ น้ำมัน นี่อันนี้ นี่ตัวเข้านี่บ่ ซีลตัวนี้บ่เนาะ ถอดน็อตสองตัวนี่ออกนะครับ แล้วก็ถอดสายไฮดรอลิก ถอดสายไฟ แล้วก็เอาออกได้เลยนะครับ สำหรับการถอดปากก็บ่ได้ยาก ก็มาถอดโซ่ข้างคอครับบัดนี้ ตัวนี้หมุนออกเกอร์นะครับ หมุนออกเกอร์ให้หยังติ หมุนหาอันนี้ หมุนหาอันนี้มัน ข้อต่อ ชายกล้องก็ถอดโซ่ออกเรียบร้อยนะครับ ถอดโซ่แล้วก็สิมาถอดสายไฮดรอลิกอันนี้นะครับพี่น้องครับนี่ บัดเวลาถอดสายไฮดรอลิกตัวนี้แล้วนะครับ คอนโทรลตัวยกล้อโน้มนะครับพี่น้อง ห้ามแตะมันนะครับ ห้ามไปซูนมันนะครับ ถ้าเกิดเฮาไปโยกมันเนี่ย น้ำมันมันสิพุ่งออกมานะครับพี่น้องครับ มันอาจสิกระเด็นถืกเฮาได้ แล้วก็บัดเวลาเฮาเอาปากมาถอดปากออกนะครับ ไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ นี่ ให้เอาลงให้สุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเฮาเอาลงบ่สุดนะครับ บัดเวลาเฮาถอดสายแล้วมันสิกดลงนะครับ มันก็สิกดลงแล้วก็น้ำมันมันก็สิเหี่ยออก เริ่มเช็ครถนะครับ เป็นมื้อแรกของปีนี้นะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เหลืออีกเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่ง ครับ สายไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ ก็หมุนออกเลยนะครับ บ่มีหยังยาก หมุนแล้วก็ถอดสายไฟนะครับ หม่องใดที่มันเป็นจุดที่ว่ามันเชื่อมต่อระหว่างรถกับปากนี่แหละครับ พี่น้องครับ เอาออก หลังจากถอดสุยางออกเรียบร้อยนะครับ ชายกล้องก็สิกดข้อลงนะครับ กดข้อลง คือบ่กดลงล่ะ เออ มันบ่ลงบ่ ฮะ เงินซะนะ มันคาตัวนี้ละมั้ง
ยังยกคันมาได้ละมั้ง
มันสิลดลงอยู่ดอก เอาเด้อ ลงสุดแล้วบ่ ยกขึ้นใหม่ก่อน ยกๆ จักหน่อยนะ ให้มันหลวมๆ เออ วางบ่เนี่ย เออ เรียบร้อย เป็นในสภาพนี้ครับ ตอนนี้ น็อตนี่เราก็ต้องเก็บไว้ดีๆ ครับ เดี๋ยวหายอีกครับ เดี๋ยว เบียดมาทางนี้หลายๆ เบียดมาทางนี้หลายๆ ให้ทางนั้นมันเหลือหลายนะ พอละ เออ ดับตัว
ติดได้บ่
เป็นหยังสิติดบ่ได้ ลมอ่อน เอาละ นี่ครับ ในการตรวจเช็ค กะสิเป็นพวกเกียร์ตัวนี้นะครับ กะสิถอดออกมา เอาเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเฮาเฮ็ดคลิปเดียวไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันสิยาวเกินไปนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งไปนำกัน ติดตามชายน้อยไว้นะครับ พี่น้องครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจ หรือบ่ผู้ใดที่ออกรถเกี่ยวมาแล้วนะครับ
อุ้ย
ได้ประโยชน์แน่นอนเนาะ ช่องชายน้อยรถเกี่ยวนี่
ได้กัน ได้กัน
เอาคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ